สวัสดียาม เย็นๆเนาะวันนี้ นะครับ ปรากฏว่าวันนี้นะครับ เทอร์โมแอร์เสีย นะครับ เทอร์โมแอร์เนี่ย นะครับ อธิบายนิดนึงนะครับเทอร์โมแอร์เนี่ยนะครับเวลาเรา อันนี้คือ W124 นะครับก็จะมีสวิตช์อย่างนี้นะครับ สวิตช์ประมาณนี้เนาะเนี่ย สวิตช์ประมาณนี้ครับปรับ แล้วก็หมุนเนาะ สวัสดีคุณวิรัตครับผม วันนี้นะครับ จะมาอธิบายเทอร์โมแอร์เนาะเทอร์โมแอร์จะมีอยู่2ประเภทนะครับ ประเภทนี้ก็คือ เทอร์โมที่เราดัดแปลงทั่วไปนะครับ ข้างในเขาก็จะมีสาร เป็นแท่งนะครับในนี้ก็จะเป็นแท่งแล้วก็นี่จะเป็นหางเขาเรียกว่าหางหนูเนาะแย่เข้าไป ในตู้แอร์แบบตู้แอร์ตู้เย็นอะไรเราอย่างเงี้ยครับก็จะมีพวกนี้อยู่เนาะ นะครับเนี่ยก็จะมีพวกนี้อยู่ นะครับทีนี้สารตัวเนี้ยบางทีมันหมดอายุเนาะมันแห้งมันอะไรมันก็เป็นไปได้นะ มันก็เลย สารรับความเย็นตรงนี้ไม่ได้นะครับก็จะเลย ไม่มาดันให้ตัวนี้ ต่อกันนะอันนี้ก็คือ สองขั้วนี้จะใช้สัญญาณบวกหรือสัญญาณลบก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าจับสองเส้นนี้ชนกันปุ๊บคอมก็จะทำงานนะครับ ทีนี้อาการนี้ก็คือว่า มันไม่มีที่จะเก็บเนาะนะครับเพราะว่าเทอร์โมที่ปรับอยู่ในเนี้ยนะครับ ที่ปรับอยู่ในเนี้ยนะครับ มันหมดสภาพไปแล้วนะครับรุ่นนี้เนาะเนี่ยเทอร์โมที่เราเลื่อนปรับเนี่ยนะครับหมดสภาพไปแล้ว มันก็เลยเป็นกันว่าเลื่อนปรับไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่า ด้วยเหตุผลประกลใดก็แล้วแต่นะครับโดยส่วนมากแล้วจะเสียนะครับ124ถ้าไม่เสียชุดนี้ก็เสียหางเทอร์โม ถ้าเสียหางเทอร์โมแล้วทำไง เราก็จะมาแปลงกันนะครับแปลงกันก็โดยว่าจะใช้เทอร์โมชุดนี้ใส่เข้าไป นะครับเทอร์โมชุดนี้ใส่เข้าไป เนี่ยนะครับทีนี้ที่เก็บมันก็ไม่มีก็ต้องมัดไว้ข้างล่างมั่งแอบไว้ใต้เก๊ะมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะครับ มันก็เลยวุ่นวายต่อการ เจ้าของรถจะมานั่งปรับเนาะ เจ้าของรถจะมานั่งปรับเอ๊ะเอาไว้ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับที่ผมต่อใหม่เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับของฟอร์มูล่า นะครับเป็นไฟฟ้าเนี่ย ไอเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไว้ในเก๊ะนะเปิดเก๊ะมาแล้วก็หมุนปรับได้นะครับ เปิดเก๊ะตรงนี้มาแล้วก็หมุนปรับได้นะครับ จะสะดวกกับทุกที่เนาะ นะครับแต่ถ้าเราเอามาไว้ตรงนี้ได้มันก็จะไม่สวยแล้วเพราะว่าในชุดนี้เขาจะมีไฟเรืองแสงเนาะเขาจะมี ชุดของเขา นี่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นไฟเรืองแสงอยู่รอบๆอะไรเงี้ยมันจะสวยงาม นะครับถ้าเกิดว่าเรา มาดัดแปลงใส่ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะไม่สวยงาม เนาะก็ speed 1 2 3 4ก็ยังใช้ได้ให้ใช้ได้เหมือนเดิมนะ เนี่ยนะครับเราก็มาปรับแปลงใส่ตรงนี้เอา ทีนี้ก็มีรีเลย์เนาะที่ผมใส่รีเลย์ตัวนี้เพิ่มเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเครื่อง J นะครับ รีเลย์ตัวนี้เนี่ย จะมาแปลงสัญญาณ ground ใส่ไปที่กล่อง ECU ของเครื่อง J ของเครื่อง Toyota นะครับที่เป็น J แล้วก็ทำให้รอบเครื่องเร่งขึ้นนะครับรีเลย์5ขาบอสเนี่ยนะครับ รีเลย์5ขาเนี่ย มันเป็นรีเลย์ที่อเนกประสงค์แล้วแต่เราจะดัดแปลงให้สัญญาณไฟก็ได้สัญญาณ ground ก็ได้นะครับ ซึ่ง ทีมงานช่างแต่ละท่านก็คงจะรู้ดีในการต่อรีเลย์เนาะวันนี้ผม ก็เลยเอาชุดนี้ออกนะ สองเส้นนี้ออกก็เลยไม่ใช้ละนะครับก็เลยมาใช้ไฟฟ้าก็เลยต้องมาต่อแก้ไขรีเลย์ตัวนี้ใหม่ นะครับนี่เป็นรีเลย์ AC นะ สัญญาณกาวจะไปกล่อง เราเปิดสวิตช์1 2 3นะครับอันนี้ต่อจากสวิตช์นะเปิดสวิตช์1มาสัญญาณจะมาเข้าที่ thermo ตัวนี้นะครับ จะมาเข้าที่ thermo ตัวนี้เพราะ thermo ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถจะแปลงสัญญาณ ground ได้เลยนะ สามสายนี่คือแดงไฟบวกนะครับ ดำนี่เป็นสัญญาณ ground สัญญาณลบนะครับอันนี้คือสัญญาณออกนะครับสีเขียวๆนะครับสัญญาณออกก็มาจากเนี่ย thermo ตัดแล้วนะครับ เราปรับตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับหมุนปรับนะตัวนี้ก็เป็นหาง thermo ไฟฟ้าที่เรียกว่า thermo ไฟฟ้านี่แหละครับสองเส้นนี้จะเข้าไปที่ตู้นะครับโดยเรา วางเข้าไปในตู้เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางไปเสียบเข้าไปในตู้ปุ๊บเนี่ย อาการที่ได้ก็คือว่า เสียบในตู้แอร์เหมือนกับตัวนี้เข้าไม่ได้นะครับตัวนี้เขาจะเสียบในตู้แอร์ เสียบเหมือนตัวนี้ไม่ได้อันนี้ต้องไปวางไว้ ในช่องลมอย่างนี้ให้ลมผ่านมาก็พอเลยเพราะว่าเขาไวมากเลย เขาไวต่อความเย็นมากถ้าเราไปเสียบในตู้แอร์นะ มันจะตัดเร็วบางทีเราเปิด thermo จนสุดเนี่ย ก็ยังตัดเลยนะครับ พอตัดแล้วห้องโดยสารยังไม่เย็นเลยนะครับข้างหลังยังไม่เย็นเลย ข้างหลังยังไม่เย็นเลยแต่ว่า อาการมันก็คือ ข้างหลังไม่เย็น แต่ตู้แอร์นี่แทบ เย็นแล้วนะครับแล้วก็เลยทำให้ข้างหลังไม่ฉ่ำอะไรประมาณนี้เนาะ ครับนี่คือระบบแอร์ที่ทำขึ้นมานะครับ มันประกอบในหลายอย่างนะครับบางทีถ้าแอร์ไม่ตัดเลยเนี่ย ก็จะทำให้ระบบแอร์คอมแอร์อะไรเนี่ยเครียดเนาะหมุนนานเกินแล้วก็เครียด ทำให้พวกท่อพวกอะไรเนี่ย มีปัญหาตามมาอีกท่อแรงดันมั่งไอ้ไม่ได้พักผ่อนมั่งกินกระแสไฟเยอะมั่งนะครับนี่คือ basic ของงานญี่ปุ่นเนาะ แต่งานเบนซ์เนี่ยบางทีรุ่นใหม่ๆมาเขาก็ไม่ตัดนะเขาก็จะทำงานเลยเขาก็จะมีวาล์วเปิดปิดของเขาเลย นะครับไม่ตัดนะครับแต่ว่าเจพวกอะไรนี้ก็ยังต้องการที่จะเย็นแล้วก็ตัดอยู่นะครับผมเพราะนั้นเรา ต้องเข้าใจในการทำงานของ วัสดุหรืออุปกรณ์ของเราด้วยนะครับเวลาทำงานช่างเนี่ย ครับผมถึงที่อธิบายเพื่อนช่างด้วยกันบางทีเพื่อนช่างก็อธิบายมาว่า ในการดัดแปลงอะไรอย่างนี้นะครับ แอร์นี่จะเย็นไม่เย็นนี่มันก็อยู่ในระบบของเหลวแล้วก็เป็นแรงดันแล้วเป็น liquid นะครับ สำคัญมากเลยหนึ่งกำลังคอมต้องดี แล้วกำลังคอมไม่ดีก็ไม่เย็นเหมือนกันนะครับบางทีมันต้องดูที่เกจเนาะเอาเกจวัดนะครับ ผมจะใช้ไม่เดาทางนะครับเอาเกจวัดนี่เราจะรู้หมดว่า พัดลมระบายด้านหน้าพอไหม หรือว่าแผงเล็กไปอะไรอย่างนี้นะเนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคันหนึ่งนะ ที่กำลังให้ช่างดัดแปลงอยู่เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน นะครับผมให้ช่างดัดแปลงอยู่เพราะว่า FC เพิ่งจะซื้อรถมานะ หัวแรงก็ร้อน โอ้ได้อะไรเนาะวันนี้กับแก้ม ตก นะ พ่อครัว ตกเย็นมาก็ มาละ เป็น ซอย 9คาเฟ่ละ <laughs> ว่ากันไปนะครับ กองทัพเดินด้วยท้องเดี๋ยวก็รวมพลละ นะนี่จะให้ดูนะครับ190คันนี้เนาะ เพิ่งจะซื้อมานะครับ แล้วก็ ให้ทำไร้ระบบอยู่แต่ยังไม่ทำ นะครับ แผงแอร์เดิมมันอยู่ใส่น้อง นี่แผงแอร์เดิมนะนี่ แผงแอร์เดิมๆ นะครับ แผงแอร์เดิมๆนะครับนี่ มันเล็กนะครับมันเล็กมาก นะครับนี่เป็นแผงเดิมๆมันเล็กเนาะ ก็ระบายความร้อนไม่พอนะครับนี่ลูกคีบเล็กๆเอง นะระบายความร้อนไม่พอ นี่แผงที่เราใส่ใหม่นี่26 มิล นะครับหนา26 มิล นะครับ กำลัง modify ใส่ใหม่แถมใส่พัดลม ฟรีปั๊มไปด้วยเลยนะครับฟรีปั๊มเลย นะครับของเดิมจะเป็นพัดลมไฟฟ้านี่ครับ นี่พัดลมไฟฟ้า ไฟฟ้าสองตัว นะ ลมไฟฟ้าสองตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอมนะคอมดัง คอมหอนแล้วงองงงงงง นี่ครับ คอมเจ ทั้งหอนทั้งรั่ว ก็เลยสรุปว่า modify ใส่ได้ไหมล่ะพัดลมอะไรเนี้ย ช่างกำลัง modify อยู่ พัดลมรอดไหมเนี่ยโอ้โห ถ้าไม่รอดนี่ทำไงเนี่ย ฮะ รอดไหมเนี่ย ใส่ได้ปะ นี่เผื่อได้เด้อนี่ เนี่ย ซนนี่นี่ เนี่ยมันจะปึ๊บวันนี้ก็ซนพอดีเลยมันต้องเอาลงอีกนี่ เราลองดูก่อนงานดัดแปลงเราเนี่ยมันจะชนนะจากประสบการณ์แล้วจะชน นะครับก็เลยต้องใส่แผงหนาเนาะ ตู้แอร์ล้างเรียบร้อยนะครับต้องฝัง ใส่ท่อใส่ระบบไปใหม่ งานดัดแปลงไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่มีสูตรสำเร็จดูเลยทุบๆหน่อย เอาไฟฉายส่องดู ส่องดูซิชนไหม ไฟฉายส่องดูว่ามันชนไหม นะครับ นี่คืองานดัดแปลง ชนอ้าว เครื่องคันนี้ก็ นี่ครับ โอเวอร์ฮอนขึ้นไปละ นะครับโอเวอร์ฮอนขึ้นไปละ นี่ก็จะทำระบบแอร์อะไรเป็นใหม่เลยนะครับแผงแอร์ก็จะเปลี่ยนใหม่ไดเออร์แอร์ ก็จะเปลี่ยนระบบใหม่นะครับใส่เข้าไป 300E นานๆจะได้ประกอบทีนึง นานๆจะได้ประกอบสักทีนึง นะ ฮะ เหรอ ลองดูให้มันโอเค ทำอะไรเนาะนะ ค่ะ นะครับ นี่แหละงานช่างเรา นะครับ อันนี้ก็เหลือน้ำไม่เข้าแล้วนะครับตอนนี้ฐานแบตเนี่ยผมอุดให้หมดแล้วนะครับเอาแผ่นแดมวางเข้าไปใหม่แล้วแล้วก็เลยน้ำไม่เข้าแล้ว นะครับ เนี่ยแผ่นแดมแผ่นอะไรวางเข้าไปน้ำไม่เข้าแล้ว นะครับเหลือแผ่นปิดใบไม้เนาะใบไม้ตัวนี้ผมไล่เป่าลมไล่ออกหมดแล้วรูน้ำเจาะใหม่นะครับเพราะว่ามันตัน เนาะ ตันมาแบบ รูน้ำข้างในนี่ตันเลยนะเดี๋ยวผมจะเอา ตัดผ้าอะไรมาปิดให้มันดูเรียบร้อยหน่อย นะครับ วันนี้ก็จะจบงานแล้วเหลืองานไม่เยอะแล้ว เหลืองานไม่เยอะแล้วนะครับผม สุดๆเลยแต่ละคัน อ่ะ นะครับวันนี้ก็ ประมาณเท่านี้ครับดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ